ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.Sarawut Thongsrikum ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับ อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum วันนี้นะครับ ผมก็จะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาว่ากันว่าจะส่งผลกระทบครั้งใหญ่กับอุตสาหกรรม Digital Commerce นะครับ หรือว่าการซื้อการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับโดย สี่ เทคโนโลยีนี้นะครับ เขาก็คาดว่าหลังจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันจะมี สี่ เทคโนโลยีนี้ ซึ่งจะสร้างผลกระทบให้กับโลกของธุรกิจในเรื่องของการซื้อการขาย มาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่ง สี่ เทคโนโลยีนี้นะครับ ก็ถูกวิจัยนะครับ แล้วก็นำเสนอผ่านบริษัท Gartner นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยแล้วก็ให้คำปรึกษาชั้นนำของโลกเลยนะครับ เขาก็มาพูดถึงว่าตลาดของ Digital Commerce นะครับ เป็นตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นการแข่งขันที่มีความกดดันสูง จำเป็นที่จะต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งการมาถึงของเทคโนโลยีใหม่ๆครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเป็นตัวเร่งนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ โอ้ เป็นตัวเร่งนะครับ ที่ช่วยลดขั้นตอนการพบปะการเผชิญหน้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ซึ่งทำให้เทคโนโลยี สี่ เทคโนโลยีนี้นะครับ ได้ถูกพัฒนาแล้วก็คาดการณ์กันว่าจะถูกนำมาใช้แล้วก็มีผลกระทบอย่างมากในโลกของอุตสาหกรรม Digital Commerce นะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีอะไรกันบ้าง มาดูกันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง เทคโนโลยีแรกนะครับ เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีการจัดการการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า Customer Identity and Access Management นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็มีตัวย่อที่เรียกกันง่ายๆว่า คราม นะครับ หรือ ซี ไอ เอ เอ็ม เครื่องมือต่างๆของเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็จะช่วยการเข้าถึงข้อมูลอัตลักษณ์ของบุคคลต่างๆ เช่น ดวงตา ลายนิ้วมือ เป็นการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็เป็นเรื่องของการขออนุญาตเพื่อที่จะใช้ข้อมูลในการยืนยันตัวตนจากภายนอกนั่นเองนะครับ รวมไปถึงกฎระเบียบเรื่องของความเป็นส่วนตัว แล้วก็ความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาการสื่อสารออนไลน์นะครับ ก็เลยทำให้เทคโนโลยีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีความสำคัญกับธุรกิจแล้วก็ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยคุณเฉินนะครับ คุณแซนดี้เฉินก็เป็นรองประธานฝ่ายวิจัยของ Gartner Incorporated บริษัทที่ทำวิจัยแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มของธุรกิจ ก็ได้บอกอีกนะครับว่าเทคโนโลยีการจัดการเข้าถึงส่วนบุคคลเนี่ยนะครับยังมีส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนาประสบการณ์ของลูกค้านะครับซึ่งใช้ได้กับธุรกิจ บี ทู ซี และ บี ทู บี นะครับในโลกของธุรกิจเราจะแบ่งเรื่องของโมเดลธุรกิจเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ฟัง บี ทู ซี และ บี ทู บี ก็เป็นอีกสองโมเดลธุรกิจนะครับคืออะไรนะครับคุณผู้ฟัง บี ทู ซี เนี่ยก็ย่อมาจาก Business to Consumer หรือแปลว่าการซื้อการขายแบบโดยตรงผ่านผู้ขายนะครับกับผู้ซื้อที่เป็น Consumer รายย่อยนะครับหรือว่าตัวบุคคลหรืออย่างเรานะครับเช่นถ้าผมไปซื้อสิทธิโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสักอย่างหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Business to Consumer แล้วก็มี Business to Business นะครับก็คือ บี ทู บี นั่นเองก็คือเป็นการซื้อการขายระหว่างผู้ผลิตสินค้ากับตัวแทนจัดจำหน่ายนั่นเองนะครับหรือว่าธุรกิจที่เขาต้องการวัตถุดิบบางอย่างไปเพื่อผลิตบางอย่างเป็นการซื้อล็อกใหญ่เป็นการซื้อจำนวนมากๆหรืออาจจะเรียกกันว่าขายส่งก็ได้นะครับคุณผู้ฟังแต่คำว่าขายส่งเนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นการขายสินค้าที่มีการผลิตออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วแต่ บี ทู บี เนี่ยยังรวมไปถึงการซื้อขายวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอีกด้วยเช่นบริษัทที่เขาผลิตมือถืออาจจะมีการสั่งซื้อกระจกนะครับจากอีกบริษัทหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อเอามาผลิตเป็นโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้เทคโนโลยีนี้นะครับโอ้โหมันจะช่วยสร้างประสบการณ์ของลูกค้านะครับในทุกรูปแบบเลยนะครับในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงตาใบหน้าหรือว่าลายนิ้วมือนะฮะคุณผู้ฟัง มาดูเทคโนโลยีที่สองกันดีกว่านะครับซึ่งจะมีผลกระทบกับโลกของธุรกิจเป็นอย่างมากหลังจากโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งจริงๆผมว่าเทคโนโลยีนี้ตอนนี้ก็สร้างผลกระทบให้อย่างใหญ่หลวงเลยกับเรื่องของการซื้อการขายนะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือว่า Digital Wallet นั่นเองนะฮะคุณผู้ฟังกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสในด้านการจับจ่ายใช้สอยนะครับระหว่างผู้ใช้ซึ่งสามารถทำธุรกรรมแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ได้ผ่านอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้าถึงกระเป๋าเงินของเราหรือว่าเข้าถึงการเงินของเราในธนาคารนั่นเองนะครับโดยเทคโนโลยีนี้ก็มีประโยชน์มากมายเลยเช่นอำนวยความสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยให้แก่ลูกค้าทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ร้านค้าอีกด้วยนะครับโอ้คุณผู้ฟังเรื่องของเทคโนโลยีกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับก็เห็นกันง่ายๆเลยนะครับก็เช่นแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับคุณผู้ฟังเป็นแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยนะครับมีเงินเข้าไปเก็บอยู่ในนั้นแล้วพอเวลาเราจะซื้อ ต้องการสินค้าอะไรเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีเงินสด โอ้สมัยก่อนนะครับคุณฟัง เวลาเราอยากจะได้อะไรเนี่ย บางทีมันไม่มีเงินสดอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรที่ต้องเดินไปหาตู้ เอ ที เอ็ม แต่ไอ้เทคโนโลยีกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับ มันจะเข้าถึงเงินนะครับใน เอ ที เอ็ม ในบัญชีธนาคารเราได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการซื้อการขายโดยการสแกน คิว อาร์ Code หรืออาจจะโอนเงินก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของโลกกระเป๋าเงินดิจิตอลเพื่อลดการสัมผัสลดการเผชิญหน้านั่นเอง ส่วนเทคโนโลยีที่สามนะครับ เขาว่ามันคือเทคโนโลยีผู้ช่วยเสมือนหรือ Virtual Customer Assistant นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีผู้ช่วยเสมือนก็คือแอปพลิเคชันที่เขาสร้างการมีส่วนร่วมสื่อสารข้อมูลหรือดำเนินการในนามขององค์กรต่อลูกค้านะครับ กรณีของการใช้งานเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลย แต่ก็มีเคสที่มีการใช้งานใหม่ๆเกิดขึ้นอีกด้วย เช่นบริการด้านสุขภาพหรือการนำมาใช้ในการตลาดของแบรนด์สินค้าต่างๆ ก็ถือว่ากำลังได้รับความนิยมอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งในเวลานี้นะครับ เทคโนโลยีผู้ช่วยเสมือนเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เป็นจุดเชื่อมต่อในการสื่อสารให้บริการลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆนะครับ เช่นแอปพลิเคชันแชทนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังเวลาเราจะซื้อสินค้าบางอย่างเนี่ยหรือต้องการสอบถามข้อมูลบางอย่างกับผู้ให้บริการหรือเจ้าของสินค้าเนี่ยแอปพลิเคชันแชทบอทเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยเสมือนเหมือนกันนะครับในการให้บริการสื่อสารได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอเจ้าของสินค้าเนี่ยเขาเข้ามาตอบแต่อย่างใดนะครับและเทคโนโลยีสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีการตั้งค่าแบบ Visual นั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยให้ตัวแทนขายและก็ลูกค้าปลายทางเนี่ยเห็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์แบบเป็นภาพเลยนะครับทำให้ไม่ต้องสื่อสารอะไรกันมากมายนะครับคุณผู้ฟังและนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงเทคโนโลยี ไอ ที ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการหรือต้องการที่จะเขียนข้อความมาพูดคุยกับผมก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้นะครับทางเพจ Digital Media เอส ที หรือทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.Sarawut Thongsrikum ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์